ต้องขอบคุณอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก็มีข้อสงสัยไขข้อสงสัยเรื่องกระสือมีจริงหรือไม่คือคนถามก็ช่างถามแต่เหนือกว่านั้นคือท่านก็มี
ท่านนี้ใช่ไหม ครับ อืม คนหาคำตอบ <chuckles>
คำตอบให้เราเสมอ <laughs> มาฟังกันหน่อยท่านผู้ฟังคะบอกประเด็นปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องการถอดหัวของกระสือออกจากร่างกายนี่แหละแล้วมันก็ลอยไปลอยมาทำงานได้แถมกลับมาประกอบในร่างได้อีก
เออๆ <chuckles>
ให้คุณตักเล่าอาจารย์ว่ายังไง
เออ คือหัวของสัตว์เนี่ยมีกระดูกสันหลังของมนุษย์เนี่ย
นะคะ
มีส่วนประกอบต่างๆมากมายที่เชื่อมติดกับลำตัวนะฮะ
อืม ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือระบบเลือดแหละแล้วก็มีเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเกี่ยวพันกันกระดูกสันหลัง
อืม
อวัยวะภายในหัวใจปอดกระเพาะลำไส้หลากหลายที่มันเชื่อมโยงกับร่างกาย
อืม ค่ะ
แล้วระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันต้องทำงานเชื่อมโยงกัน
อ่า
ไม่ได้ทำแยกอิสระต่อกันนะ
อ่า
เลือดก็ต้องเลี้ยงหัวใจ
เอาง่ายๆ
ครับ
มันเหมือนปลาหมึกอะดึงหัวออกมามันก็มาทั้งยวง
อืม ใช่
แล้วกลับเข้าไปอีกมันก็อยู่ไม่ได้แล้วเนาะ
อืม ใช่ฮะ